โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
อ่ะ
อืม
หนูไม่ตามมา
หนูกำลังหาท่าอยู่
วันนี้เรา
เรา
เราไปด้วย ท่านี้ดีกว่า
อะไรต้องว่ากำลังใจหนูแต่วันนี้หนูมีตีนะ
เออ ฮะโอ๊ยพี่ขอโทษครับอะไรนะ
หนูมีตี
โอเค พรุ่งนี้สู้ๆนะครับ เล่นเหมือนเดิม
อืม
มั่นใจในตัวเอง
โอเคค่ะ
ขอให้ชนะครับ แต่หนูเปิดเขามาเปิดหนูแต่หนูแต่เขานอนนี่
ใช่ค่ะ
แต่หนูก็ห้ามประมาทแค่นั้นเอง
โอเคค่ะ
ถ้าหนูมั่นใจหนูลงเลย ไม่ว่าจะโดนหัวเพื่อนก็ตาม
ไม่เอา
โอเคไหม หนูมั่นใจหนูจำคำนี้ไว้นะหนูมั่นใจหนูลง โอเคนะหนู ถ้าอยู่ดีๆหนูถือไม้ใช่ไหมปึ๊บ
อืม
แล้วคำว่ามั่นใจลงเลยอ่ะ ไม่ว่าหัวเพื่อนจะอยู่อย่างเงี้ยหนูก็ต้องลงนะ
ฮะ
โอเคไหม
จะดีเหรอคะ หัวเพื่อนนะ
หัวเขาสิครับหัวเขาแต่แบบถ้าเพื่อนอยู่อย่างเงี้ย
หนูไม่กล้าตีอ่ะ
แล้วเขาอยู่ตรงเนี้ย
ถ้ามีหัวเพื่อนอ่ะ
อ่าสมมติ สมมติอันนี้อันนี้เขาใช่ไหมอันนี้เพื่อน
อืม
อ่าเพื่อนอยู่อย่างนี้
อืม
เพื่อนถือมีดอยู่
ค่ะ
แล้วหนูมั่นใจหนูลงเลย โอเคไหม ลงลงลงหัวคนที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยโอ้ยหัว
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ไม่มีเพลงอ่ะ
พลิกขวาให้แน่น
ชี้ขวาให้แน่น
อุ้ม อุ้มลำ
อุ้มลำ
อุ้ม ชุบชุบพ็อปชุบลำ
ชุบพอบชุบลำ
มีปืนไหมหนูมีปืนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีใช่ไหม มองให้กว้าง
มองให้กว้าง
ศพเพื่อนอยู่ตรงไหน
เสาเพื่อนอยู่ตรงไหน
อยู่ในพุ่มหรือเปล่าอยู่ตรงซอกหรือเปล่า
อืม
แค่นี้นะครับ สู้ๆครับ แต่มั่นใจลงเลยนะ
โอเคค่ะ
หนูจำไว้ด้วยถ้าอยู่ดีๆแว็บเข้ามาในหัวหนูลงเลยแบบมั่นใจปุ๊บหนูใส่เลย โอเคนะ
โอเค
โอเคครับ
รับทราบ
เก่งมาก
พี่
มั่นใจ
มั่นใจ
ทำยังไง
ตีไปเลย
เก่งมากถ้าเพื่อนอยู่ข้างหน้า แล้วมั่นใจ
ก็ตีไปเลย
เก่งมากครับ
ค่อยชุบ
ถูก
และถ้าเพื่อนตายแต่เขาไม่ตายอ่ะ
ตีต่อ ไม่ชุบ
แล้วถ้าเราตายด้วยอ่ะ
น่าโดนเขาด่า
โอเคค่ะ พี่เขียวสั่งลุย
พี่เราเล่นครับพี่เราเล่น พี่เราเล่นพี่เราเล่นแต่มั่นใจลงเลยครับหนูต้องมีความมั่นใจพกมาในตัว ได้ว่าหนูจะผิดพลาดหนูก็ต้องแก้ตรงนั้นให้ได้
ฮะ
มันไม่มีใครอยากพลาดหรอกถูกไหมล่ะ
ถูก ไม่มีใครอยากตีเพื่อนหรอก
มองเพื่อนให้ไวเพื่อนนอนอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนนอนไหม
เพื่อนนอน
เพื่อนยังไม่นอนครับ
นอนแล้วเช้าแล้ว
อย่างเงี้ย
หือ นะคะ
ถ้าเพื่อนนอนอย่างนี้ทำไง
กระทืบ
เอ้า
ถ้าเพื่อนนอนแบบนั้นก็ชุบไงคะโอ้
ไม่เอาละ ไม่ให้กำลังใจละ ไม่
ชุบค่ะ
ไม่ใช่ครับเดินผ่านศพแล้วไปตีต่อ
ฮะ ฮะ
พี่เราเล่นครับพี่เราเล่น ต้องชุบเพื่อนครับหนูต้องชุบชุบเพื่อน
สอนอะไรเนี่ยเดี๋ยวคือ คุณครู
พี่เราเล่นพี่เราเล่นเพื่อนสำคัญสุดครับอันนี้แบบเวจริงจัง
พี่สำคัญสุดค่ะ
น่ารักอีกอะ อืม โอเคครับพรุ่งนี้สู้ๆครับ แค่มั่นใจก็พอแล้ว
โอเคค่ะ
ฝันดีครับ พักกันเดี๋ยวหนูมีสตอเล่น story ด้วยเดี๋ยวไม่ไหวครับพี่ก็ลืมไงไหล
ไหว
ถึงว่ารีบพักได้แล้วครับ
โอเคค่ะ
โอเค
น้องบอกรักหนูยัง
เจอกันครับ
ไหนคะ
ไอ้โนเด้งอก
อี ฮะ อะไร
ว่าเปล่าครับเปล่าเมื่อกี้ลืมมันไปนะเมื่อกี้ เมื่อกี้อยู่ดีๆพี่ก็เป็นคนญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเขาพูดแบบนั้นเหรอคะ ไหนเอาไงบอกบอกรักก่อน เร็ว
อาริกาโตะ
ดีดี
รักครับรักหนูครับ
ฮิ
หนูบอกรักภาษาเกาหลีพูดว่าอะไรอะ
เปิดแล้วภาษาเกาหลีเหรอ
โสเชียวอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ และอะไรอะครับ
มองโกเตะ
มงโกเตะ ซาลังเฮ
มองโกเตะ มองโกเตะ
มองมากูเตะอย่างนี้เหรอ หนูจะเตะพี่เหรอ
เอาค่ะ
เอาหนู
เอาบอกแล้วไงมองกุเตะ
มองกูเตะ ใช่เหรอ
หัวไอ้นี่
หึ ชิ ไม่เอาดีกว่า <coughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เปล่าครับเปล่า ไปพักได้ละครับหนูลง ฝันดีนะครับ บอกฝันดีพี่ยัง
ยัง ไม่บอก
เดี๋ยวเพลงค่อยเอาไว้พรุ่งนี้ก็ได้ครับ
อืม นอนหลับฝันดีค่ะพี่เขียว อืม
นอนหลับฝันดีครับมิกเตล มา พักผ่อนได้แล้วนะครับ
พี่ก็ด้วยพักผ่อนเยอะๆนะคะ
โอเค พี่ว่าวันนี้เราออกพร้อมกันไหม
อืม ไม่เห็นพี่เขียวจะออกพร้อมเรียกว่าพี่เขียวชอบไปดอด
ไม่ไม่ครับเดี๋ยวพี่นับนะโอเคไหม หนูขับทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยอยากจะเชื่อ
อันนี้พี่พูดจริงๆเอ้า โอเคนะ
พี่เขียวจะไม่หลอกหนูใช่ไหม ถ้าพี่เขียวหลอกเกลเราจะเสียใจนะ
พี่ก็เสียใจนะ
ไม่หลอกงานโอเคไหม สัญญาก่อน เรียกสัญญา พี่ต้องสัญญาด้วย
ไม่เอาสัญญาสิครับไม่เอาสัญญาครับไม่เอา
ไม่เอาก็พี่ก็พี่จะแกล้งแล้วอ่ะ
ก็ออกพร้อมกันก็คือออกพร้อมกันครับ พี่ไม่ได้แกล้งหนูนะอันนี้ออกพร้อมกันจริง
แกล้งแกล้งทุกวันวันก็แกล้ง
ๆไม่นะครับ
วันก็แกล้งวันนี้ก็แกล้งแล้ว
ไม่หนูหนูคิดมากไปแล้วพี่ว่า นับพร้อมกันโอเคไหม ถึงสามแล้วออกพร้อมกันนะ
ทำไปเลยทำไปเลย
โอเคไหมครับฝันดีนะครับ
ออก
โอเคไหม
ถ้าออกไปก่อนเดี๋ยวหนูเข้ามาเล่นใหม่อีกทีหนึ่ง
อ้าว อะไรอ่ะหนู มีงี้ด้วยเหรอ
ใช่
ไม่เอาแบบนั้นครับไม่เอา
เอาหมดอ่ะ
ไม่ไม่ได้เอานะ
ไม่จะหลอกแล้วอ่ะ
ไม่หนูคิดมาก เอานะนับถึงสามคือออกนะครับ เอานะ หนึ่ง
ไอพี่เขียว ไอชั่ว อุ้ย